ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหา สำหรับมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ Suzuki Skydrive อาการที่เกิดก็คือ ตอนเช้าเครื่องเย็นเนี่ย เวลาเรากดสตาร์ท กำเบรกกดสตาร์ท มันจะติด หรือติดแล้วดับ บางทีก็ไม่ติดเลย เราต้องเร่งเครื่องช่วย ก็คือกำเบรกกดสตาร์ทแล้วเร่งเครื่องช่วย บางทีมันถ้าเป็นเบรกหน้าเนี่ย ก็จะทำลำบากต้องเป็นกดเบรกหลังแทนใช้2มือ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากันครับว่าเกิดอะไรขึ้น ปัญหาของเขาก็คืออยู่ที่ตัวควบคุมรอบเดินเบาเนี่ยครับ ที่มันมีปัญหา มันไม่ยอม มันสกปรกแล้วกัน เดี๋ยวผมจะถอดมาดูแต่ตอนนี้ผมล้างไปแล้ว คือตอนแรกอะผมก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอย่างนี้ แต่มีคนถามมา ผมก็เลย มาลองล้างดูมันหายเว้ย และแถมตอนติดไฟแดง ตอนนี้ไม่ดับแล้ว ก็อย่างแรกเราก็ชักปลั๊กออกไปก่อน มันจะได้ไม่เกะกะ ทำงานมือเดียวมันก็จะยากนิดนึง แล้วก็ถอดมาได้เลยนะครับ หน้าตามก็เป็นอย่างนี้ครับ เป็นโอลิง หน่อยหนึ่ง แล้วก็ข้างใน นี่เป็นภาพด้านในนะครับ อันนี้ผมฉีดล้างทำความสะอาดไปแล้ว แต่ก็ยังมีเลอะๆอยู่นิดหน่อย ที่ผมใช้ก็จะเป็น Contact Cleaner ตัวนี้นะครับ คือสั่งมาล้าง Air 4 ของรถยนต์ และมันยังเหลืออยู่ ก็เลยเอามาล้างคาบูด้วย เนี่ยครับ ก็แนะนำว่า ฉีดเข้าไปในรูนี้เลย โอ้มันจะหมดแล้ว แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการล้าง แล้วก็ตัวนี้ ก็ดูมันนิดนึงว่า มันสกปรกมันแน่นไหม ปิดแล้วจะรั่วหรือเปล่า เนี่ยครับ แต่ หลังจากล้างแล้วเนี่ย สตาร์ทตอนแรกมันก็จะติดยากหน่อย เพราะมันมี น้ำยาล้างเข้าไปอยู่ในห้องเผาไหม้ด้วย แต่หลังจากนั้นแล้ว ก็จะดีครับ เป็นสิ่งของง่ายๆที่เราทดลองทำเองได้ก่อน ยังไม่ต้องไปหาช่าง ยังไม่ต้องรื้อเยอะ เอาเบื้องต้น แต่หลังจากที่ผมล้างแล้วเนี่ย ก็ประทับใจอยู่ครับกับผลงาน สตาร์ทง่ายขึ้นแล้วก็รอบเดินเบาได้นิ่งขึ้น ขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ